วิไล Mystery Stories นิยมเรื่องลี้ลับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ในวันนี้ มีตำนานเรื่องผีม้าบ้องของทางล้านนามาเล่าให้ฟังครับ ตำนานผีม้าบ้องเป็นตำนานที่ เกิดขึ้นในภาคเหนือ ที่มีการเล่าขานกันต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงยุคปัจจุบันครับ โดยสมัยก่อนทางภาคเหนือเวลากลางค่ำกลางคืน หากได้ยินเสียงม้าวิ่งไปตามท้องถนนแล้วก็พึงสงสัยได้เลยว่านั่นอาจเป็นเสียงวิ่งของผีม้าบ้องก็เป็นได้ครับ ผีม้าบ้องเป็นผีที่ท่อนบนเป็นมนุษย์และ ท่อนล่างเป็นม้า โดยมีตำนานผีม้าบ้องอยู่ด้วยกัน3แบบครับ ตำนานผีม้าบ้องแบบที่1ตำนานนี้เล่ากันว่าผีม้าบ้องเกิดจากชายที่ตระหนี่ขี้เหนียวคนหนึ่งครับซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบทำบุญสุนทานไม่ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เขามัวแต่ทำมาหากินจนลืมมีครอบครัวและไม่เคยมีสัมพันธ์ทางเพศกับใครมาก่อนเลย จนมาถึงวันหนึ่งเขาได้เสียชีวิตลง พอวิญญาณเขาออกจากร่างแล้วเขากลับนึกได้ว่าตอนเป็นคน เขานั้นยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีครอบครัว และด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ไม่มีคนมาดูแลศพ วิญญาณของเขา จึงเกิดความอิจฉาริษยาคนที่มีครอบครัวจนทำให้กลายเป็นผีม้าบ้องมีร่างครึ่งคนครึ่งม้าครับ และในตอนกลางคืนก็จะวิ่งไปรอบๆหมู่บ้านเสียงดังกุบกับ กุบกับ ชวนขนลุกขนพองสยองเกล้าครับ และเมื่อผีม้าบ้องไปพบเจอกับชายหนุ่มที่กำลังเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปจีบสาว ในยามค่ำคืนแล้วล่ะก็ มันจะปรีเข้าใส่ชายหนุ่มผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นทันที และจะใช้ขาหลังดีดไปที่หว่างขาของชายหนุ่มจนจุกหน้าเขียวเลยทีเดียวนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ กับตำนานที่หนึ่ง ในเรื่องของผีม้าบ้อง คราวนี้ลองมาฟังตำนาน ในแบบที่สองกันดูนะครับ ตำนานของผีม้าบ้องแบบที่สอง เขาเล่ากันว่า ผีม้าบ้องเกิดจากม้าตัวหนึ่ง ที่ตายไปแล้วโดยม้าตัวนี้ มันอยู่เป็นคู่ครับ โดยเจ้าของของมัน ได้เลี้ยงม้าคู่นี้มาตั้งแต่มันทั้งคู่ยังเป็นม้าเด็กอยู่ เวลาเจ้าของจะออกไปไหนก็จะพามันทั้งคู่ไปด้วยเสมอครับ ทำอย่างนี้เรื่อยมา จนม้าทั้งสองนี้ เป็นม้าหนุ่ม แต่อยู่มาวันหนึ่ง ม้าหนุ่มตัวนี้เกิดล้มป่วยลง และไม่สามารถเดินทางไปกับเจ้าของได้ เจ้าของของมันจึงเดินทางออกจากบ้านไปกับเพื่อนมัน ม้าหนุ่มตัวนี้ มันจึงรอคอยการกลับมาของเพื่อนของมันโดยตลอด มันเฝ้ารออยู่วันแล้ววันเล่า แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเพื่อนของมันจะกลับมาหามันอีกครับ อาการป่วยของมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น ร่างกายของมัน ก็ทรุดลงทรุดลง มันทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส จนในที่สุด มันก็ได้สิ้นใจลงครับ แต่วิญญาณของมันยังห่วงหาอาลัยคู่ของมันอยู่โดยตลอด นั่น จึงทำให้เมื่อถึงเวลากลางคืน ม้าตัวนี้จะออกวิ่งเที่ยวตามหาคู่ของมัน วิ่งไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อตามหาคู่ของมันอย่างไม่ลดละ และมันก็ยังคงตามหาคู่ของมัน จนตราบเท่าทุกวันนี้ ตำนานผีม้าบ้องแบบที่3ครับ ผีม้าบ้องแบบที่3ตามตำนานเล่าว่า ผีม้าบ้องก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่เองนะครับ แต่เพียงถูกวิญญาณม้าเข้าสิงในเวลากลางคืน ซึ่งโดยปกติแล้ว ในตอนกลางวันเขาก็จะดูปกติเหมือนคนทั่วๆไปนี่เองครับ แต่พอตกเวลากลางคืน วิญญาณม้าก็จะเข้าสิงร่างคนคนนั้น คนคนนั้นก็จะกลายร่างเป็นม้าบางทีก็เป็นม้าขาวบ้าง ม้าสีดำบ้าง โดยผีม้าบ้องนี้จะชอบขโมยกินไข่เป็ดไข่ไก่ของชาวบ้าน บางทีก็กินซากสัตว์ตามทุ่งนานะครับ แต่ถ้าใครไปพบเจอกับผีม้าบ้องเข้าล่ะ ผีม้าบ้องก็จะไล่ทำร้ายทันทีครับ ดังนั้นหากคืนไหน ชาวบ้านได้ยินเสียงม้าร้องหรือม้าวิ่งในเวลากลางคืน คนโบราณจะไม่ลงจากบ้านเรือนเลยนะครับ และคนที่เป็นผีม้าบ้องนี้เมื่อหากินตอนกลางคืนเสร็จแล้วพอใกล้สว่างเขาก็จะกลายร่างเป็นคนและกลับไปนอนที่บ้านของเขา และยังมีความเชื่ออีกว่าหาก เราเนี่ยกลับบันไดบ้าน ของคนที่เป็นผีม้าบ้องโดย กลับ บันได จากด้านบน เอามาเป็นด้านล่างแล้วเอาด้านล่างขึ้นเป็นด้านบนแล้วก็ คนที่เป็นผีม้าบ้องจะขึ้นบ้านไม่ได้ และจะต้องตายลงเมื่อเวลาฟ้าสางครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับตำนานผีม้าบ้องของทางภาคเหนือ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ